สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ หลังจากที่ฝนตกปาก็พาน้องหมามาเดินเล่นนะคะ ปั่นจักรยานแล้วก็มาจอด เนี่ยทากกำลังออกเลยเนี่ย เวลาแบบมันมีน้ำฝนเนาะ นี่ก็เดินดมหญ้าดมอะไรไปนะ แล้วปาก็ถ่ายคลิปเล่นนะ แล้วก็ไปเด็ด อ่า ยอดหญ้าอะไรนะสักอย่างเนี่ย เออ หลายคนก็คงจะเคยเห็นผ่านตาเนาะ วัชพืชชนิดนี้ น้องหมาก็ดมไปทั่ว แล้วปาก็เดินนะคะ ถอดรองเท้าเพื่อที่จะเดินเหยียบหินนะคะ เพื่อเป็นการนวดเท้า ดูหินแบบน่าเหยียบมากเลย นี่น้องหมาน่ารัก เดินมาดมกล้อง
มา มามาละ อ่ะดูดูวิวสูงเนี่ยดูสิน่ะนี่
ตรงนี้ก็จะมีเสียง อ่ารถนะคะจากถนนนะคะที่อยู่ใกล้ๆแถวนี้ แล้วก็มีเสียงเขาซ้อมยิงปืนนะคะ เพราะว่าช่วงหลังจากซัมเมอร์เนี่ยนะคะ ก็จะเป็นช่วงฤดูการล่าสัตว์ป่านะคะ เขาต้องซ้อมยิงปืนไว้ พอใกล้ถึงเวลาเขาก็จะได้แบบว่าแม่นๆนะคะ
เอ้าคือข้างสั้นแท้ปะเนี่ยมา มา
ออกมารับอากาศบริสุทธิ์วันละนิดจิตแจ่มใสนะคะ ทั้งน้องหมาทั้งคนนะคะ อืมเขาก็ ขาสั้นๆก็ พยายามวิ่งตามเจ้าของนะ วันนี้มาทักทายแค่นี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บายค่ะ